สวัสดีครับผม Besperz วันนี้อยู่ในเกม Smash Legends นะฮะ ส่วนด่านที่พาไปวันนี้คือด่านทีมทัชดาวน์ rank เหมือนเดิมตัวละครคือมิสโกดี้นะฮะ มิสโกดี้เป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงและการโจมตีกว้างไป มาครับได้ด่านไหน ด่านแรก ยังคงคอนเซปต์เดินหน้าเกมนี้ รอห้อง10 นาทีฮะ ไม่รู้จะได้เล่นนานแค่ไหน มาผมมีปิดโกดี้เหมือนเดิมนั่นแหละ ฝั่งเขามีราวี่ฮุกแล้วก็มอลลี่นะฮะ ฝั่งผมมีมิสโกดี้ไคเซอร์แล้วก็แมว ผมเพิ่งตื่นนะทุกคนอาจจะมีอาการหลอนๆนิดหน่อยไม่นะ
アンコールの時間だね。
โอ้โหไคเซอร์เรา ไอ้หยา ที่ผายแล้วใคร ทำไมไคเซอร์กูไปทะเลาะกับมอลลี่อย่างนั้นล่ะ
プレゼント。爆撃だよ。させるわね。拍手はどう？
โอ้ต่อยโดนเฉยเลย ทำไม ทีม โอ้ย
やる気出ないわ。
โอเคแตกหมดเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ ulti รอบสุดไอฮิตสุดท้ายมันจะ stun โอ้โหแม่งไงไม่ทันพูด ulti hit สุดท้ายของมิดโกดี้มันจะ stun นะทุกคน แรงไม่พอ stun ด้วย แต่ว่าใช้ตอนเขาติดสเปรย์มันจะเด้งเลือดระดับ ค่อนข้างสูงเลย เราจะ ulti เออ ไป อย่า ฟาดไปหนึ่งที โอ้ยไม่อยากไปดันพร้อมเพื่อนเลย ไป เปิดไปด้วยสเปรย์ อ๋อดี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  ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว โอ้ยโอ้ย แล้วเด้งไป ไม่มีใครยึดใครได้สักทีฮะ เขายึดเราแตกหมดแล้วเรายิงยึดเขาไม่ได้สักอันเลย แหมพอจะยึดได้ก็ยึดได้คู่เลยไหมไปก่อนไปก่อนไปก่อน เออดีดีไคเซอร์ทำดี เออยึดได้แล้วไปก่อน
Oh shit. Here we go again.
ไอ้เหี้ยกระเด็น แหม่ลืมมองหลังเอ้ยลืมมองหลัง โอ้ย โดนระเบิดกระแทกไปโอ้โหทีมแพลตินัมปะทะทีมไดมอนด์นะครับ ทำ damage ไป 15,000 heal ไป 12,000 ไงล่ะฆ่าไป3ตายไป4นะครับ แหมจะเปิดมาด้วยแพ้ทุกคลิปแบบนี้ไม่ได้ ฝั่งผมมีมิดโกดี้ ปีเตอร์แล้วก็โรบินนะฝั่งเขามีลาวี่ฮุกแล้วก็เซเปต้านะครับฮุกคนเดิมเปล่าวะเปลี่ยนมาเพื่อตีผมป่ะเนี่ยน่ะฮุกคนเดิมจริงด้วยแต่รอบนี้เราไม่มีปีเตอร์เอ้ยเอาวะเอาไปข้างล่างกัน
やっぱりこれが一番だ。あんたね。どう痛い。爆撃だよ。どう痛い。
อ่ะอ่ะอ่ะ
はい、プレゼント。まだ死んでない。
เลือดเต็มไปดิ ฟาดไปอีกด้วย ยึดได้หรือเปล่าโอเคยึดทันนะ ฟาดไปไอรอนฮาร์ดอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้โหทุบเต็มเต็ม ฟาดกีตาร์กูใหญ่ นี่แน่ ฟาด ลาวิ่งปกติลาวิ่งปกตินะฮะ แหมเรากดได้ครบมาดิ หกงกอันติ ฟาดไป เฮ้เฮ้เฮ้ เราวิ่งปกติทุกคนดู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 ไม่ยอมใช้เลยล่ะ อ่ะกูว่าเก็บไม่ให้ใครใช้ด้วยอ่ะ อืม อ้อย
拍手はどうしたの？ちょっと痛い。
เฮ้ย โอ้โหคิดว่ามุกเดิมจะได้ผล เออได้ผล ดันไว้ดันไว้ดันไว้ลาวีก็ยังปกติเหมือนเดิมนะ
あんたね。
แล้วผมก็ตายไป แหมตายครั้งแรกเกิด10 วิเลยกู อย่างงกอันตีนะทุกคนเพราะว่าด่านนี้มันมีอันตีให้เก็บอะ ผมบอกไว้เลยด่านนี้อย่างงกอันตีนะฮะ
やっぱりこれが一番だね。
ปาด
ちょっと痛いと思うよ。
ทุบไปเด็ก เอาสมาร์ทแล้วก็จบปิดฉากไปนะ MVP ของผมนะครับจังหวะนี้ ฆ่าไป4ตายไป1นะฮะทำ damage ไป 21,000นี่ฮิวไป 16,000นะครับ มา ได้ดันกลางนะครับฝั่งผมมีฮุกมิดโกดี้แล้วก็เซเปต้านะฝั่งเขามีบริกกี้ แฟนแล้วก็สโนว์ห้าวลูคอสเปลี่ยนเป็นหมูแล้วงั้นเหรอ เจอกัน3รอบไม่เคยอยู่ทีมเดียวกันสักรอบแล้วนะนายน่ะ มีแววแพ้ฮะ เฮ้ย เอื้อ
やる気出ないわ。
หลับขาบอ่ะทุกคนรอบนี้ เย็ดไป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  แหมท่าดีทีเหลว อันนี้ ท่าเหลวทีดีนะทุกคน ไป ข้างล่างข้างล่างไม่โดนยึดนะ
楽しいけど。
นี่ลุมพวกกูบ่อยลุมกลับมั่ง
やっぱり。
มาดิ มาดิ กูดีกีตาร์ ชนะไป <laughs> หัวโยกมาเลย ทำน้ำไป10,000ฮิวไป5,000นะฆ่าไป0ตายไป3แหมฆ่าเยอะชิบหายเลยกู แรงอัพไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราจะแพ้ตั้งแต่แรกนี่ไม่ได้หมายความว่าเราแพ้นะทุกคน <laughs> ผมพูดงงๆป่าวะก็จบกันแล้วนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ